โอเคเพื่อนครับทุกคนสลามสลามสลาม มาเอ้ยมา สลามครับแล้วก็ขอสลามัวไรกุ้มทุกคนทุกท่านนะครับ อยู่กับเฮียเช่นเคยนะครับในช่องของเฮียอาริตวิตาแลนิก หนึ่งนะครับก็ฝากเพื่อนกด subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งยิงเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยนะครับ หายไปสามวัน <laughs> หายอีกแล้ว เอฟ ซี ไม่ติดตามกูเลยมั้งนะครับหายบ่อย เอ้ย แต่เอาจริงๆนะเอาตรงๆนะครับว่า มันเล่นทุกวันมันก็เบื่อไปแล้วอ่ะเพื่อนๆครับนึกออกไหมเพื่อนๆต้องเข้าใจเฮียในส่วนนี้หน่อยนะเบื่อจริงๆนะครับ อืมถ้าเกิดว่ามันเล่นแล้วคือถ้าเล่นแล้วแตกทุกวันนี่เฮียจะไม่เบื่อเลยนะ <laughs> ไม่เบื่อเลยจริงๆนะแต่เวลาแบบ พอเจอฉากแบบบ้าๆ ฉากแข็งๆฉากยากๆนี่พาเบื่อพาไม่อยากเล่นไปเลยนะครับ แต่จริงๆที่หยุดไปสามวันนี้ไม่ใช่เพราะเบื่ออย่างเดียวนะครับเจ็บคอด้วย เป็นไข้หวัดนี่เป็นไข้หวัดนะครับไข้ไม่ได้สูงแต่แค่เจ็บคออ่ะพอเจ็บคอแล้วมันพากลำบาก ก็เลย นั่นแหละ ผสมเบื่อด้วยกูก็หยุดแม่งเลยสามวันเต็มๆ <laughs> จริงๆวันนี้ว่าจะหยุดด้วยนะครับเพราะเป็นวันอาทิตย์ไง แต่บังเอิญว่าหยุดไปสามวันแล้วไงถ้าวันนี้มึงไม่ทำคลิปลงอีกเนี่ย ตายกูบอกเลย เอฟ ซี ทิ้งกูหมด <laughs> ซึ่งปกติวันอาทิตย์ไอเฮียไม่ค่อยลงคลิปอยู่แล้วเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหม แต่วันนี้ก็เอามานะครับเล่นสักสองสามคลิปมาแจ้งข่าวให้ทราบว่าไม่ได้ไปไหนยังไม่ตุยนะครับ แค่ไม่สบายแล้วก็เกิดอาการเบื่อเล็กน้อย อ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปลุยกันนะครับอยากขออนุญาตให้ดูในกลุ่ม Lucky Time นิดนึงนะครับ ซึ่งกลุ่ม Lucky Time ก็มีหน้าที่เอาไว้แจ้งเกมเพื่อไว้ให้เราได้ดูเป็นแนวทางนะครับ ดูเป็นแนวทางเท่านั้นเพราะมันไม่ได้ช่วยให้เราเล่นแตกเลยนะ แต่เฮียมองว่าประโยชน์และข้อดีของการมีกลุ่มก็คือบรรยากาศในกลุ่มมากกว่านะครับที่เราสามารถเอาไว้แลกเปลี่ยนพูดคุยกับเพื่อนๆในกลุ่มได้ ใครเล่นเกมไหนกำลังมาเราก็ดูไว้ใครเล่นเกมไหนไม่ work เราก็หลีกเลี่ยงเกมเฮ้ยไหนเกมไหนเพื่อนเกมไหนมาเพื่อนบอกกูตี้เกมไหนเพื่อนบอกกูตี้เหยียดแบบแปดบาทเก้าบาท <laughs> น่าเล่นเพ ป่านนี้มั้งครับ <coughs> ป่านนี้มั้งครับเขากลุ่มก็รู้ได้เขาแรกคีปัก หมดแล้ว แปะ แล้ววันอาทิตย์แบบนี้อันตรายจริงๆนะ อันตรายแน่ๆ ไม้แรกขอแบบไม่หนักมากก่อนแล้วกันนะ ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ อืม ช่วงนี้แต่ก็ต้องแจ้งเพื่อนๆเลยนะครับว่าช่วงนี้เฮียก็ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเฮียก็น่าจะลงสัก สี่วันห้าวันก็น่าจะมีวันพักสักสองวัน ถ้าขี้เกียจก็สามวันอะไรเงี้ยนะครับ <laughs> แต่ต้องมีวันพักทุกอาทิตย์แล้วมันจะลงเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้วอ่ะเฮียหมด passion จริงๆนะครับ ยิ่ง พี จี นี่เอือนไปแล้ว เราก็เลยตะเวนไปเล่นหาเก็บไปตะเวนไปเล่นค่ายอื่นก็ถือว่าโอเคขึ้นนะครับ แต่เอาจริงๆก็คนบ้าเลยแม่งจะเล่นได้ทุกวันจริงไหม เออนะครับ รู้ว่าเพื่อนๆอยากดูคลิปนะครับรอดูคลิปอยู่อันนี้เฮียก็เข้าใจนะ แต่บางทีก็ต้องเข้าใจเฮียด้วยนะครับว่า มันก็ทุกวันไม่ได้ อืม พร้อม ขี่แตกไปขี่แตกไป ไม้นี้ขอเล่นชัวร์ก่อนนะครับ ขอเล่นชัวร์ๆวันนี้เราขอกดบนก่อนสักสองครั้งหนึ่ง สวยงามตามท้องเรื่อง สิบสอง ตามท้องเรื่องไป มึงอย่าตึงนะวันอาทิตย์แบบนี้คนหยุดคนหยุดทำงานหยุดงานนะครับคนเล่นเยอะ โอกาสเราก็จะยากขึ้น สิบสี่ครั้ง นี่พี่เสกโลโซมีคอนเสิร์ตใหญ่เดือนกรกฎาเนี่ยเฮียว่าจะขึ้นขึ้นไปดูที่กรุงเทพอยู่นี่ <laughs> ไอดอลเฮียนะครับ แล้วมึงจะรู้ ว่าที่เสือกกันเข้ามา อะไรกันนักหนา พ่อกูล้มแม่งเอากันใหญ่ จะเอากันในตาย ไม่ให้เกิดกันเลยหรือไง พ่องตาย ไอ้ควายเอ้ย อย่าให้กูเจอ อู้จะเล่นแม่งให้หนัก ไอสัตว์ไม่จ่ายเลย ไม่จ่ายให้กูเลยโอ้หนักแล้วนี่หนักเลยหนักเลย ลูกเคลูกเจร้ายๆมีลูกกิวอยู่ด้านบนต่อเนื่องผวางยังไงไรต่อเนื่องหรือเปล่า คืนทุนก่อนไหม นี่ใช่แม่งตึงจริง ตึงจริงเพื่อนครับ คูณสิบหก สิบสองฟรีคูณสิบหกนี่ไม่น้อยนะเว้ยแต่ไม่จ่ายเลยวะ โอ้โหขาดทุน ไม่สวยแล้วกูบอกเลยไม่สวยแล้ว งานนี้ไม่สวยแล้ว <coughs> จริงๆคูณสิบหกแล้วได้สักสิบสอง free spin นี้ไม่ค่อยพลาดนะครับ เวลาได้เล่นเราไม่ค่อยจะขาดทุนนะ เออ แต่ก็มีขาดทุนไม่ใช่ว่าไม่ขาดทุนเลยแต่มันก็แต่มันก็ไอซ์แต่มันเอ้ยไอซ์ใช่ไหมเออมันก็เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอ้ยเออไอซ์อะไรแบบนี้บ้างครับ ดี สวยงาม สิบสอง งานสวย พี่เสกโลโซครับพี่เสกโลโซสิบสี่ควักพี่เสกพี่เสกพี่เสกโลโซสิบสี่ควักพี่เสกโลโซสิบสี่ควักพี่เสกพี่เสกอีกควัก บนทีหนึ่ง พอแล้วสิบทีคูณสิบสี่ ทีเด็ดของเรา แล้วสิบสี่ควัก อีกควัก ลูกลูกปลาจ้องมองหนึ่งปลาจ้องมองหนึ่งพาวางเป็นไงล่ะมึง <coughs> ลูกปลาจ้องมอง ลูกปลาจ้องมอง เต็มกระดานนี้มา ประทัดลายลาย ลูกเจลายลาย ขอดอกเต็มกระดานสวยงามสวยงามสักช็อต ลูกเจสิงโตหนึ่งมีไหม ลูกเจลายลายลูกกิวกิวสามลูกกิวกิวสามกิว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 ลูกทัดหนึ่งโอ้นะโอ้ my god แตกในหนึ่งดอกโอ้ my god โอ้โอ้ my eyes my eyes my eyes <laughs> ยัดแม่บ้า ตัวหนึ่งเร็วลงมาแปะ เร็วลงมาอึ๊บอีสอูส แปะลงมาแปะเร็วแปะอึ๊บแปะอึ๊บ อึ๊บอีสแม่มี่แม่มึง สุดท้ายเราก็มาจบที่คูณสิบสี่เห็นไหม ทีเด็ด สามหมุนสุดท้าย พาหวางอีกหมื่นหนึ่งลูก เอ หนึ่งลงมาด้วยจิงฉาบสามไม่มีแต่ก็โอเคแล้ว สองหมุนสุดท้าย วันนี้ไปยิงปลาอีกไหม ยิงปลาอีกดีกว่า วันนี้ มานั่งดูนั่งดูคอมเมนต์นะ น้ำตาแทบไหล แต่ละคน คอมเมนต์กูหายไปไหนไม่ได้ไอ้เหี้ย อย่ามึงมานอนข้างนอกนี่นะ ออกปุ๊บนอนปั๊บ คนตีนที่หาย กำไรหมื่นห้าแล้วนะครับ เกมแปลกก็ยังเป็นเกมในค่ายของ พี จี ที่เรายัง ฝากความหวังและพึ่งพาได้นะในขณะที่เกมอื่นนี่โอ้โห ระยำซ้ำแม่สุดๆโอ้โหมันนอนจังวะ ยั่วกูเหรอวะเพื่อน สิงโตหนึ่ง มีมันเกมเดียวนี่เฮียบอกเลยนะครับของพี่ยิ่งไอเกมใหม่ล่าสุดนี้นะครับไอเกม ซอมบี้ ซอมบี้เฮียอะไรอ่ะโอ้โหทุเลศไม่รู้จะทุเลศยังไงเลยเกมนั้น โอ้โหมันหนักนะครับ โอ้หนักคือไม่รู้จะอธิบายยังไงได้คำเดียวแค่คำว่าโอ้โหหนักโอ้ คำเดียวเลย <laughs> ทำออกมาได้อุบาทสุดๆเลยนะ โอ้โหอย่างเฮียเลยอ่ะเพื่อนๆครับ ถึงเวลาที่เราจะมาจัดหนักจัดเต็มกันแล้ว ไม่เอาสี่ร้อยเอาสามร้อยหกสิบซื้อที่หมื่นแปดมา ต่างกันนิดเดียว แต่สี่ร้อยมันชอบตกดำไง ถ้าเราขึ้นสี่ร้อยเลยไม้นี้ตกชัวร์ๆไม่ได้เล่นหรอก เพราะฉะนั้นอย่าไปขึ้นสี่ร้อย มา ไปถึงแสนวันนี้ to the moon หรือเปล่า To the moons อึ๊บ สวยงาม สิบสอง สบายจุ๊บจิ๊บ สิบสี่ครั้งพี่เสกโลโซพี่เสกโลโซสิบสี่ครั้งพี่เสกพี่เสกโอ้เสกโอ สวยงามบนหนึ่งเลิกไม่ได้เลิก โดนไหมวะ อุ้ยโอ้โหเหี้ยเอ้ยต้องเล่นแล้วว่ะเพื่อนๆครับกดต่อน่าจะโดน อ๋อกดให้ดูมาของแท้อยู่แล้ว ไม่โดนว่ะ <laughs> อีกทีสิบสี่เท่ากัน โอเค กำลังดีเลยมึง ไม่แตกไม้นี้จะแตกไม้ไหน เวลากดเริ่มนะครับเพื่อนๆครับเล็งที่ไม้เอกนี่เห็นไหมเมาส์เฮียเล็งที่ไม้เอกไหม แล้วมันจะกระพริบใช่ไหมเพื่อนครับมันมีแสงกับไม่มีแสง อ้ายเจ็ดแม่แดกเลยไวรัสแดก เพื่อนๆกดที่โอ้ล้างไม่ดีแล้วว่ะกดที่ไม้เอกจังหวะมีแสงแบบนี้รับรองนะครับสองแสนปลายปลายสองแสนปลายปลายแน่นอน เชื่อเฮีย เฮียเรียนมา ลูกเจลูกเกเกสามเกเก เอาหน่อย เอาหน่อย ลูกเกชิงชาบหนึ่งชิงชาบเดอะกาบแตดประทัดหลายๆเผาหวางยังไงอะไรต่อลูกเจหนึ่งลูกเอลูกไอซ์ลูกเอมาแทนไหมครับยังไงลูกเจลูกไอซ์ <laughs> แล้วกูบอกอยู่นี่ กูบอกอยู่นี่เพื่อนครับ ไม้เอกมีแสง เฮียเฮียนี่ ทุกอย่างมันมันคือการ มันเป็นโมเมนตัมทุกอย่างเพื่อนครับมันโอ้มันเป็นเทคนิคทุกอย่างเฮียบอกไว้เลย ลูกเจยังไงอะไรต่อ เฮ้ยเสียดายของ free spin เหลือตั้งเยอะ จะว่าหมดไม่ได้เพื่อนไม่สวยเว้ย ลูกเคเออมาอีกหมื่นสองแบบนี้โอเคหน่อย จะว่าหมดไม่ได้ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องไม่ถูกต้อง สุดท้ายจอบไม้เพื่อน จอบไม้เพื่อนจอบไม่จอบไม่จอบจอบไม้จอบไม่จอบ จอบ หมื่นแปด เออ เออกลับมาแล้วเล่นได้แบบนี้ก็โอเคหน่อย หยุดไปหลายวันกลับมาแล้วเล่นได้แบบนี้โอเคนะ ถ้าหยุดไปหลายวันกลับมาแล้วโดนอีกนี่อืม พอยัง โอ้มันต้องไปถึงแสนใช่ไหมเพื่อนครับ แต่มันแตกมาให้เราสองมันไม่ตกให้เราสามมันไม่ตกดำสามไม้ติดแล้วใช่ไหม กูว่าไม้นี้แหละ โดนแน่ๆ เอาแปดพันไปก่อนแล้วกันเพื่อนครับ คือถ้าไม้นี้ตกนะโอเค แต่ถ้าไม่ตกก็ดี ก็ได้เล่นไปนะครับ <coughs> สิบสี่เท่าเดิมเลย ไม่เอาเยอะ โอ้ไม่ตกว่ะวันนี้ไหลดีจังวะ โอ้ว่ะ วันนี้ไม่ตกว่ะ ไอ้แปะคงคิดถึงเฮียนะครับมันคงจะคิดถึงเฮียเห็นเฮียหายไปหลายวันมันคงว่ามันกลัวว่าเฮียจะลืมมันนะครับ สิบสี่คูณสิบสี่เหมือนเดิมเพื่อนครับมาดูกัน ผ่านด้วยเอา ลุยเอ้ยฉันไม่ลืมไหมเอกมีเสียงว่ะ โอ้งานพลาดโอ้งานพลาด โอ้งานพลาด โอ้พลาดโอ้ โอ้ โอ้งานพลาด ลูกเจมาแล้วสองร้อยบาท หนัก ลูกทัดยันแม่งานพลาดเผื่อ เหยียดแบบถึงแสน มาดิมาดิงานพลาดงานพลาด โอ้โหประทัดสวยงามช็อตเมื่อกี้ มาจังหวะเบ็ดเบาไปหน่อยนะ แต่ก็ยังดีที่มา ห้าหมุน ว่าวหมดอีกแล้ว ลูกเจชิงชาบกาบแตดหนึ่ง กาบรูแตดรูแตดหนึ่งกาบรูแตดอาลูกเกสองเกอาลูกเกเกสองเกเกอาเกเกแตกเป็นวายวายวายนี่มันประเทืองนี่วะติ้ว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 จัดไปก่อนหนึ่งซิงเกิล เป็นไงงงมาดิพวกมึงอะ <laughs> ตามอารมณ์กูให้ทันนะ ดูคลิปเฮียแล้วก็ต้องตามอารมณ์เฮียให้ทันนะครับ สองหมุนสุดท้าย อีกที อืมตีตีตีติวตีติว วายวาย เอ้ย พอ To the moon สำเร็จ เอ้ยเอ้ยสันดิกดิกเอ้ยลูกไอซ์ ยิงชาร์ปหนึ่ง วันนี้เฮียไม่แนะนำให้เล่นเลยนะครับเพื่อนๆครับ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆเล่นเด็ดขาดไม่ใช่ว่าดูคลิปเฮียเล่นแตกแล้วจะไปเล่นตามนะ วันนี้อยู่เฉยๆ เอาวันหยุดไปใช้ให้มีความสุขดีกว่า นะครับ เอาเวลาไปอยู่กับลูกกับเมียพาลูกพาเมียไปเที่ยวนะครับดูคลิปเฮียให้สนุกสนานและบันเทิงพอแล้ว ไม่ต้องไปเล่นตามเข้าใจไหม นะครับ คือวันนี้ถ้าเล่นนั้นยากแน่นอนอย่าไปเล่น จะวันไหนๆก็อย่าไปเล่นดูอย่างเดียวพอแล้วเพื่อนครับไม่ใช่ชนะกันง่ายๆยิ่งคนทุนน้อยเนี่ย โอกาสมันน้อยตามกันเหนื่อยเฮียบอกเลยนะครับ ขนาดทุนหนาๆเนี่ยยังเหนื่อยเลย บอกเลยว่ายังเหนื่อยเลย วันนี้โอเค จังหวะเราดีนะครับมันเลยเล่นง่ายไปหมดทุกอย่างมันง่ายไปหมดเพราะจังหวะเราดีนะครับ แต่ถ้าจังหวะนรกเมื่อไหร่นี่กูบอกเลย ตาย นะครับ สุดท้ายแล้วเว็บมันก็จะชนะเราเสมอ เราไม่มีทางชนะมันหรอกนะครับ นะ ฝากกันไว้ด้วยบ้างครับไปคลิปนี้พอแล้ว เดี๋ยวไปเล่นเกมอื่นกัน วันนี้เฮียก็ลงไม่เยอะหรอกนะครับลงสักสองคลิปสามคลิปนี่แหละแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปหนักวันจันทร์ดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวช่วง เที่ยงเที่ยงก็ออกไปข้างนอกแล้วนะครับ เนาะ แต่พรุ่งนี้ก็หยุดนั่นแหละพรุ่งนี้พรุ่งนี้เขาก็หยุดอีกหนึ่งวันใช่ไหม ภาคใต้เขาหยุดกันเพราะลายอหรือเปล่า เพื่อนๆชาวอิสลามเขาลายอใหญ่ใช่ไหม เออน่าจะใช่แหละนะครับอ่ะ เพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนฝากเพื่อนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เฮียกันด้วยแล้ว มาเจอกันใหม่กับคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบายสวัสดีครับ